นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาว รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกระทรวงพลังงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เปิดแถลงข่าวสรุปสถานการณ์พลังงานและมาตรการรองรับผลกระทบด้านพลังงานว่าจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนทำให้ส่งผลกระทบให้ราคาพลังงานโลกสูงขึ้นทุกชนิด ส่งผลต่อราคาขายปลีกในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันสำเร็จรูปอย่างเช่นเบนซินและดีเซล โดยเฉพาะราคาน้ำมันขึ้นที่สุดในรอบสิบสี่ปีซึ่งส่งผลกระทบไปทั่วโลกกระทรวงพลังงานได้ติดตามสถานการณ์พลังงานอย่างใกล้ชิดเพื่อบริหารจัดการพลังงานในช่วงของสถานการณ์รัสเซียยูเครนและในช่วงเปลี่ยนผ่านด้านการจัดการพลังงานเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องและลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประชาชน
จัดการกระทรวงพลังงานนะครับ ก็นำเรียนนะครับว่าตัว มาตรการความช่วยเหลือนะครับ
นอกจากนี้ได้เตรียมพร้อมศูนย์กลางสั่งการด้านพลังงานประจำกระทรวงพลังงานเพื่อใช้เป็นศูนย์ติดตามสถานการณ์อีกด้วยโดยเฉพาะการเตรียมการด้านการสำรองพลังงานให้พร้อมรับต่อทุกสถานการณ์นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวว่ากระทรวงพลังงานได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและขอความร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อช่วยเหลือประชาชนแต่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นไรกระทรวงพลังงานก็จะยังคงติดตามสถานการณ์พร้อมหาแนวทางแก้ไขปัญหาด้านราคาเพื่อแบ่งเบาภาระประชาชนและให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนายกุลิสมบัติสิริปลัดกระทรวงพลังงานกล่าวว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันตลาดโลกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากความตึงเครียดวิกฤตรัสเซียยูเครนทำให้ตลาดกังวลต่ออุปทานน้ำมันในตลาดโลกจากการคว่ำบาตรธุรกรรมทางการเงินและบริษัทพลังงานหลายแห่งระงับการลงทุนในรัสเซียประกอบกับกลุ่ม
รัฐบาลเองก็ลดเรื่องของภาษีสรรพสามิตนะครับ สองหกจุดเจ็ดเก้าบาทต่อลิตรดอลลาร์นะครับ ก็ รัฐบาลเองตอนนี้นะครับก็มีการ รัฐบาลก็ อุดหนุนนะครับ
โอเปก พลัส ที่ยังคงเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมันเพียง สี่แสน บาร์เรลต่อวันในแต่ละเดือนซึ่งหากสถานการณ์ยังคงตึงเครียดต่อไปอาจทำให้เดือนเมษายนนี้ราคาน้ำมันดิบดูไบเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลน้ำมันดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลอย่างไรก็ดีความคืบหน้าในการเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่านสหรัฐอาจนำไปสู่กำลังการผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันรวมถึงการปล่อยน้ำมันสำรองของ ไอ อี เอ ก็สามารถจะบรรเทาความตึงตัวของตลาดได้บางส่วนขณะที่สถานการณ์ราคา แอล พี จี ตลาดโลกก็ปรับเพิ่มขึ้นทิศทางเดียวกับราคาน้ำมันโดยราคาอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบแปด เหรียญสหรัฐต่อตันเช่นเดียวกันกับราคาก๊าซธรรมชาติที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะอุปทานจากรัสเซียที่ไม่แน่นอนจากมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐที่ครอบคลุมทั้งราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติและสหภาพยุโรปก็อยู่ระหว่างการพิจารณาลดการพึ่งพาการนำเข้าก๊าซจากรัสเซียด้วย
สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาท